พระธาตุประจำปีเกิด ปีขาล คือพระธาตุช่อแฮ จังหวัดแพร่ ปีขาล มีสัญลักษณ์เป็นรูปเสือ พระธาตุประจำปีเกิดคือ พระธาตุช่อแฮ แห่งวัดพระธาตุช่อแฮ อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ เป็นพระธาตุสำคัญ และเป็นพระธาตุประจำเมือง มีลักษณะทางศิลปะ สถาปัตยกรรม แบบล้านนา สกุลช่างเมืองแพร่ สกุลช่างนี้ หากพิจารณาในรายละเอียด จะพบอิทธิพลศิลปะ สุโขทัย แอบแฝงอยู่ ลักษณะทางกายภาพ มีความชะลูดประกอบกับตำแหน่งที่ตั้ง เป็นเนินเขา จะทำให้คนเห็นได้แต่ไกล